สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องของสิวและการใช้ยารักษาสิวนะคะ สิวก็คือการอักเสบของรูขุมขนและต่อมไขมัน ก็มักจะพบสิวเนี่ยเป็นอยู่บริเวณที่มีต่อมไขมันปริมาณมากนะคะ ก็คือใบหน้า หน้าอกนะ แล้วก็หลังนะคะ โดยสิวเนี่ยจะแบ่งหลักๆเป็นแค่สองประเภทเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือสิวไม่อักเสบ หรือว่านิยมเรียกกันว่าสิวอุดตันนะคะ ก็จะเป็นสิวหัวขาว คือสิวหัวปิดนะ แล้วก็สิวหัวดำ เป็นสิวหัวเปิดนะคะ ก็คือมีรู ทางออกของรูขุมขนที่เราเห็นแบบเป็นสีดำๆ เพราะว่ามันมีเคราติน แล้วก็พวกเม็ดสีเมลานินนะมาอุดตันอยู่นะคะ ทำให้มองเห็นเป็นสีดำ และสิวประเภทที่สองก็คือสิวอักเสบ สิวอักเสบนะจะแบ่งตามความรุนแรงนะคะ ก็เริ่มเป็นจะเป็นตุ่มนูน นูนแดงนะคะ แล้วก็พัฒนาเป็นตุ่มหนอง เป็นตุ่มหนองขนาดใหญ่ขึ้น บางคนก็จะเรียกสิวหัวช้าง และ พัฒนาเป็นใหญ่ที่สุดนะ เป็นโพรงของหนองเลย มีเลือดน้ำหนองรวมกันอยู่นะคะ ซึ่งสิวแบบถุงซีสเนี่ย มีโอกาสในการเกิดรอยแผลเป็นจากสิวได้มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเราควรป้องกันและรักษาสิวแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ให้มันรุนแรงถึงขั้นเป็นสิวอักเสบรุนแรง เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่จะเกิดรอยแผลเป็นจากสิวได้ค่ะ แนวทางการรักษาสิวนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบ่งการรักษาตามความรุนแรงของสิวที่เป็นนะคะ โดยปกติถ้าเป็นสิวไม่รุนแรงมากนะคะ คือ คือส่วนใหญ่เป็นสิวไม่อักเสบนะคะ เป็นสิวอุดตัน มีสิวอักเสบน้อยกว่า สิบ จุด ก็จะนับว่าเป็นสิวที่ไม่รุนแรง ก็การรักษาจะให้แค่ยาทาเท่านั้นนะคะ ซึ่งอาจใช้ตัวเดียวหรือหลายตัวร่วมกันได้ แต่ว่ากรณีที่เป็นสิว รุนแรงมากขึ้นนะคะ มีสิวอักเสบมากกว่า สิบ จุด และเป็นสิวอักเสบที่เป็นตุ่มขนาดใหญ่เนี่ย ก็จะแนะนำให้รับประทานยาฆ่าเชื้อ ร่วมด้วยนะคะ นอกจากการใช้ยาทา และในกรณีของผู้หญิงนะคะ ถ้ามักจะเป็นสิวช่วงที่มีประจำเดือน หรือว่าเป็นสิวฮอร์โมนอย่างเงี้ย ว่าส่วนใหญ่มีประจำเดือนมาไม่ค่อยสม่ำเสมอ มีขนดกเสียงห้าวผิวมัน ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เรามีฮอร์โมนไม่สมดุลนะคะ มีฮอร์โมนแอนโดรเจนมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะใช้ยาคุมกำเนิดที่มีฤทธิ์ต้านฮอร์โมนแอนโดรเจนเนี่ยในการรักษาสิวได้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง และตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับกรณีคนที่เป็นสิวรุนแรงมากนี้เราก็จะ แนะนำให้ใช้ตัวไอโซเตรติโนอินนะคะ คือใช้ทุกอย่างมาหมดและ ไม่หายนะคะ ก็ต้องมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ยารักษาสิวนะคะ มีอะไรบ้างและใช้ยังไงนะคะ มีข้อควรระวังเรื่องอะไร มาติดตามกันเลยค่ะ สำหรับการใช้ยารักษาสิวนะคะ เริ่มจาก กรณีที่เป็นสิวไม่รุนแรงมากก่อนนะคะ ก็เริ่มจากยาทา กลุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดที่เลือกใช้เป็นอันดับแรกนะคะ ก็คือกลุ่มอนุพันธ์ของวิตามิน เอ ตัวยาสำคัญชื่อว่าเตรติโนอินนะคะ จะมีความแรงสองขนาดคือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยี่ห้อที่เรารู้จักนะคะ ก็จะมีเรตินเอ ซึ่งตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวอื่นทดแทนได้ เช่นสเตียวาเอ แอคเนตินเอ เป็นต้นค่ะ ตัวยานี้จะไปออกฤทธิ์โดยการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยละลายหัวสิว ลดการอุดตันของรูขุมขนและลดการอักเสบ ในบางคนอาจจะทำให้สิวเห่อในระยะแรกที่ใช้ยานะคะ เพราะว่ามีการผลัดหัวสิวออกมา การใช้ยานี้นะคะ ก็แนะนำให้ทาบางๆวันละหนึ่งครั้งก่อนนอน ในบางคนอาจจะทำให้หน้าแห้งแดงลอกได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าหน้าเราระคายเคือง มีอาการแห้งแดงลอก เราก็อาจจะไปใช้ กลุ่ม อนุพันธ์วิตามิน เอ อีกตัวที่ระคายเคืองผิวหนังน้อยกว่า นั่นก็คือตัว อะดาพาลีนนะคะ หรือว่ายี่ห้อก็คือดิฟเฟอริน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ มันก็จะระคายเคืองผิวน้อยกว่า ในคนที่แพ้เตรติโนอินนะคะ ก็มาใช้ตัวดิฟเฟอรินได้ ข้อเสียคือมันจะค่อนข้างราคาสูงนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือระคายเคืองน้อยและทำให้ผิวไวต่อแสงแดด น้อยกว่า ฉะนั้นในคนที่ใช้ยากลุ่มอนุพันธ์วิตามิน เอ นะคะ ก็ควรทาครีมกันแดด ในตอนเช้าด้วยนะ แล้วก็พยายามหลบเลี่ยงแสงแดดนะคะ ส่วนยาทาตัวต่อมานะคะ ก็คือเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ หรือที่ส่วนใหญ่รู้จักกันในนามเบนแซคเอนโซซิดนะคะ จะมีสองความแรงก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในคนที่เริ่มใช้นะคะ ก็แนะนำให้เริ่มจากความแรงต่ำก่อนก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้มันก็จะไปช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ลดการอุดตันของรูขุมขน และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย พี แอคเน่ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วยค่ะ สำหรับวิธีใช้ยานะ ในคนที่เริ่มใช้ยา ช่วงแรกนะคะ ก็แนะนำให้ทาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วล้างน้ำออก จากนั้นเราก็สามารถปรับเพิ่มเวลา ได้มากขึ้นนะคะ เมื่อผิวหนังเราเนี่ยทนต่อการใช้ยาแล้ว ก็คือดูว่าเราไม่มีอาการผิว แดงแสบแห้งลอกนั่นเองนะคะ ก็สามารถเพิ่มขนาดยาได้ แต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าทาแล้วมีอาการแดงแสบแห้งเนี่ย เราก็ลดระยะเวลาทาลงนะคะ หรือว่าลดความถี่ทาเป็นวันละครั้งแทนก็ได้นะ ตัวยานี้เป็นตัวยาทาก่อนล้างหน้านะคะ ก็คือทาแล้วล้างออก ถ้าในตอนเช้ามันก็สามารถทาได้เลยนะ เพราะหน้าเราก็ถือว่าสะอาดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงเย็นเนี่ย เราควรจะล้างหน้าก่อนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ซับหน้าให้แห้ง รอประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยทายาเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ แล้วก็ล้างออกอีกครั้งนะคะ เพื่อช่วยยาให้ยาเนี่ยค่ะไปออกฤทธิ์ได้ ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ก็สามารถใช้คู่คู่กับตัวเตติโนอินได้เลยนะคะ ตัวต่อมาที่เป็นที่นิยมอีกตัวนะคะสำหรับคนที่มีสิวอักเสบร่วมด้วยก็คือคลินดาไมซิน คลินดาไมซินจะเป็นตัวยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย พี แอคเน่ นะคะ ยี่ห้อที่เรารู้จักนะคะก็จะมีคลินดาเอ็ม อันนี้จะเป็นรูปแบบโลชั่นนะคะ แล้วก็รูปแบบเจลเป็นคลินดาลินเจลหรือโทเมอิเจล โดยส่วนตัวจะชอบแบบเจลมากกว่านะคะ เพราะรู้สึกว่าตัวยามันจะคงอยู่ที่ผิวได้นานกว่า และมันก็เหมือนมีชั้นเจลนะคะ ที่คอยปกป้องสิวของเราจากพวกฝุ่นละอองนั่นเองค่ะ การใช้นะคะก็แนะนำให้ทาบริเวณที่เป็นสิวอักเสบวันละสองครั้งนะคะ เช้าแล้วก็เย็นหลังล้างหน้านะ การใช้คลินดาไมซินอาจจะทำให้ผิวแห้ง ระคายเคืองลอกได้นะคะ เนื่องจากว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีแอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงอยู่ นะที่ผสมอยู่ในยานะคะ ก็บางคนที่แพ้แอลกอฮอล์ก็จะไม่แนะนำให้ใช้ยาคลินดาไมซินนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้ใช้ตัวคลินดาไมซินเป็นตัวเดียวในการฆ่าเชื้อนะคะ เนื่องจากถ้าใช้ยาวเป็นหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ยจะทำให้เชื้อดื้อยาได้ ก็จะแนะนำให้ใช้คู่กับเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์นะคะ ในบางรายอาจจะใช้คู่กันสามตัวได้เลยนะคะ ก็คือเตรติโนอิน เบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ แล้วก็คลินดาไมซินนะคะ ใช้ร่วมกันเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับในรายที่เป็นสิวปานกลางนะคะ มีความรุนแรงมากขึ้น ก็คือมีสิวอักเสบมากกว่า สิบ จุดขึ้นไปนะ ก็จะแนะนำให้ใช้ยารับประทานคู่ไปด้วยนะคะ เป็นยารับประทาน พวกยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่นิยมใช้ก็จะมีด็อกซีไซคลิน อะม็อกซิซิลิน อะซิโทรไมซิน และก็เซฟาเล็กซินนะคะ โดยขนาดใช้ยาเนี่ยควรจะใช้เท่าไหนนะ เราก็ไปปรึกษาเภสัชกรใกล้บ้านได้เลยค่ะ เพื่อที่เขาจะแนะนำขนาดการใช้ยาให้เหมาะสมกับเรานั่นเอง ตัวต่อมาที่นิยมใช้นะคะสำหรับผู้หญิงที่เป็นสิวในช่วงที่ประจำเดือนมานะ หรือว่าปกติมีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ผิวมัน มีขนดกนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้ยาคุมกำเนิด ที่มีฤทธิ์ต้านฮอร์โมนแอนโดรเจน คือลดอาการ ผิวมันขนดกลดสิวนะคะ สามารถช่วยในการรักษาสิวได้ ก็จะมีตัวยาอยู่ สาม กลุ่มด้วยกัน ก็คือ ตัวแรกเป็นกลุ่มเอทินิลเอสตราไดออนนะคะ ผสมกับไซโปรเทอโรนอะซิเตต เช่นพวกไดแอน โอ ซี สามสิบห้า พรีม ซูซี่นะคะ ตัวพวกนี้ก็ได้รับการ approve นะว่าใช้รักษาสิวได้นะคะ และตัวต่อมาก็คือ บีราร่านะคะ จะมีส่วนผสมของเอทินิลเอสตราไดออนกับโครมาไดโนนอะซิเตตนะคะ ก็ช่วยรักษาสิวได้เช่นกัน และสำหรับคนที่ต้องการรักษาสิว แต่กังวลเรื่องน้ำหนักจะขึ้นนะคะ ก็จะมีตัวยาอีกสูตรนะคะ ซึ่งจะมีฤทธิ์ ช่วยขับน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะลด การเกิดบวมน้ำหรือน้ำหนักเพิ่มได้ ก็คือตัวยาเอทินิลเอสตราไดออนผสมกับดรอสเพอริโนนะคะ ก็จะมียี่ห้อยัสมินหรือว่าเมโลเดีย ถ้าใช้ยัสมินและเมโลเดียแล้วบางคนมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้ตัวยาคุมที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง นั่นก็คือตัวยาสนะคะ หรือว่าซินโฟเนียแทน ก็จะเป็นกลุ่มที่ช่วยรักษาสิวได้นะคะสำหรับยาคุม สาม กลุ่มนี้ และ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ที่ใช้ในการรักษาสิว รุนแรงคือมีการอักเสบทั่วหน้านะคะ หรือว่าเป็นสิวอักเสบขนาดใหญ่นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวไอโซเตรติโนอิน หรือที่รู้จักกันในชื่อของโรแอคิวเทน แอคโนติน ตัวนี้มันจะไปยับยั้งการทำงานของต่อมไขมันนะคะ ก็ทำให้ หน้าเรา ไม่มันนะคะ เพราะฉะนั้น ผลข้างเคียงที่เกิดก็คือนอกจากหน้าเราจะแห้งแล้วทุกอย่างมันจะแห้งไปหมดเลยนะคะ ก็คือทำให้ปากแห้งตาแห้งผิวแห้ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบำรุงนะ ทาลิปสติก หยอดน้ำตาเทียม ทาโลชั่นนะคะ แต่ มันก็ยังมีผลข้างเคียงอื่นๆอีกนะ ซึ่งทำให้ คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น ไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น หรือเป็น ตับอักเสบได้นะคะ ถ้าใช้ระยะยาว ในบางคนอาจจะทำให้ซึมเศร้า และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันทำให้ทารกพิการได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ไอโซเตรติโนอินเนี่ยค่ะ ต้องมั่นใจว่าตัวเองคุมกำเนิดอยู่นะคะ ถ้าคนที่วางแผนจะมีลูกเนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้ยานี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากผลข้างเคียงเนี้ยที่บอกมานะคะ ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็รุนแรง จึงนิยมใช้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะ และยังมีการจำกัดการใช้นะคะ ให้เป็นยาควบคุมพิเศษนะคะ ต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นในร้านขายยาก็จะไม่มียาตัวนี้จำหน่ายนะคะ สำหรับการรักษาสิวนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการรักษานะ ปกติก็ต้องใช้เวลาสัก สองถึงสาม เดือน แต่ถ้าในคนที่เป็นสิวรุนแรง อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปเป็น หก เดือนถึงปีหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆกับมันนะ ทายาทุกวันนะคะ และก็อย่าพยายามอย่าไปแคะแกะเกาบริเวณที่เป็นสิวนะคะ ปล่อยให้สิวหายเอง มันจะลดโอกาสการเกิดรอยแผลเป็นจากสิวได้ และเราก็พยายามดูแลผิวหน้านะคะ ทำความสะอาดผิวหน้าทุกวันวันละสองครั้ง ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้ง และสิ่งสำคัญก็คือช่วงที่เป็นสิวก็งดแต่งหน้านะคะ เพราะว่าการใช้เครื่องสำอางเนี้ยอาจจะทำให้ ผิวอุดตันได้อีกนะคะ ก็ทำให้สิวรุนแรงขึ้นนะคะ เลี่ยงการ นวดหน้าขัดหน้า และที่สำคัญนะคะ ก็คือพยายามเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะ แล้วก็นมวัว เพราะว่ามันก็มีการวิจัยว่ามันกระตุ้น ทำให้สิวกำเริบรุนแรงขึ้นได้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ เรื่องสิวและการใช้ยารักษาสิวนะคะ หวังว่าหลายคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ